สวัสดีครับ ก็ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับโปรแกรม Autodesk Robot Structure นะครับ หลังจากเมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ เราได้พากันไปติดตั้งนะครับตัวส่วนของตัวโปรแกรม Autodesk Robot Structure Analysis Professional 2022 กันไปแล้วนะครับ วันนี้ ผมจะพามาทำความรู้จักกับ ตัว User Interface กับตัว Project Type นะครับ ก็ ก่อนที่จะไป ดูกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ากดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะได้ เข้ามาดูกันนะครับ ได้มาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์กันนะครับ ก็ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับที่ ในส่วนของ Robot ของเรานะครับ ก็เวอร์ชัน 2021 กับ 22 ผมก็ยัง ไม่ได้ดูครับชัดนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง แต่ที่แน่ๆคือน่าจะ รองรับในส่วนของ การพิมพ์ที่เป็นในส่วนของภาษาไทยนะครับ แล้วก็ได้ผ่านตามาก็คือเวอร์ชัน22 เนี่ยจะมีคำสั่งที่เป็น เกี่ยวกับ เขาเรียกว่า Dynamic หรือ Dynamo อะไรสักอย่างเนี่ยครับ เพิ่มเติมเข้ามา อันนี้ก็ เราก็คงไม่ได้ไปสนใจ เพราะว่า เราก็คงไม่ได้ไปกันถึงขนาดนั้น แต่สำหรับใครที่สนใจจะไปถึงขั้นนั้นก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของทางผมนี่ก็จะเป็นลักษณะของ เบสิกนะครับ พื้นฐานที่นำไป ใช้งานในบ้านเรานะครับ ประกอบ สัมมาอาชีพกันนะครับ การแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของตัวโปรแกรมแล้วเนี่ยครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับตัวโปรแกรมทั่วๆไปนะครับ ในส่วนแรกนะครับ ก็คือจะเป็นส่วนของการแสดงชื่อ ไฟล์งานที่เราได้ทำอยู่ ตอนนี้เรายังไม่มีการเซฟนะครับ ก็เลยยังเป็นค่า default ของตัวโปรแกรมนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนของ ID Autodesk Account นะครับ ว่าตอนนี้เราใช้ ในส่วนของAccount ของใครอยู่นะครับ อันต่อมา ก็จะเป็นส่วนของ ตัวเมนูนะครับ หน้าตาเปิดเข้ามาปุ๊บนี่ก็มีอยู่แค่เมนูเดียวนะครับ ก็คือเมนูไฟล์ ก็จะมีในส่วนของคำสั่ง New Project ก็คือ เปิดโปรเจกต์ใหม่ทำงานใหม่นะครับ อันที่ต่อมาก็คือในส่วนของ Open Project ในส่วนที่ 3 ก็คือเป็นการออกจากโปรแกรมนะครับ ก็ มีอยู่แค่ 3 คำสั่ง แต่ก็ มีอยู่คำสั่งหนึ่งครับ ก็คือ Open Project เป็นข้อจำกัดของโปรแกรม Autodesk Robot นะครับ ก็คือ ไม่เหมือนกับ AutoCAD ที่สามารถนำเวอร์ชันต่ำนะครับ ไปเปิดในเวอร์ชันที่สูงกว่าได้ แต่ในส่วนของ Robot เนี่ยทำไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อจำกัดตัวหนึ่งที่ เป็นในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนก็เป็นแบบนี้ทั้งนั้น เพราะนั้นก็คือเราจะสามารถเปิดไฟล์งานนะครับ จาก ใครคนใดคนหนึ่งหรือจากที่ใดที่หนึ่งเนี่ยก็จะต้องเป็นเวอร์ชันเดียวกัน เพราะฉะนั้น พอเป็นเวอร์ชันเดียวกันแล้วเนี่ย ก็จะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของ job preference ก็คือการ setting ค่าต่างๆในเบื้องต้นนะครับ เพราะว่า ผู้ออกแบบแต่ละท่านเนี่ยก็มีสไตล์ในการออกแบบที่แตกต่างกันนะครับ เหล็กที่ใช้คอนกรีตที่ใช้โค้ดที่ใช้ในการวิเคราะห์ในการออกแบบนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเมื่อ ถูกนำมาเปิดใน โน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่ง ดังนั้น เมื่อได้ไฟล์มาแล้วเนี่ยก่อนที่จะไปทำการวิเคราะห์หรือออกแบบต่อนะครับ ก็ควรที่จะไป ตรวจสอบที่ job preference อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ได้ ผลของการวิเคราะห์หรือการออกแบบที่ถูกต้องนะครับ ไม่คลาดเคลื่อน อันนี้ก็ฝาก เน้นย้ำนะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับ ส่วนต่อมาก็เป็นส่วนของ Template นะครับ ก็คือเป็น Project Type นะครับ อันต่อมาก็คือ ในส่วนของ พื้นที่ตรงบริเวณนี้นะครับ จะเป็นส่วนที่จะแสดงไฟล์งานที่ เราเคย ได้ ทำมาแล้วนะครับ ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็จะโชว์อยู่บริเวณนี้ นะครับ นี่ก็คือเป็นในส่วนของ User Interface ในหน้าแรกนะครับอ่ะนี่เราลอง เข้าไป New Project ดูนะครับ พอเข้ามาใน New Project เนี่ยก็จะมี Structure Type ต่างๆ ให้เลือกมากมายนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาขอพูดในส่วนของท้ายคลิปแล้วกัน อันนี้เราเข้าไปดูในส่วนของ User Interface ก่อนนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเข้าไปในส่วนของ Building Design นะครับ จริงๆแล้วผมถนัด Building Design นะครับ ก็เข้าไปตรงนี้ แต่ว่าเข้าไปแล้วหน้าตาข้างในก็ ไม่แทบจะไม่แตกต่างนะครับ มีที่แตกต่างกันอยู่เพียงแค่พื้นที่ในการสร้างโมเดลที่เป็นสีฟ้าๆเท่านั้นเองนะครับ ก็ อันดับแรกนะครับ ในส่วนของ User Interface นะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของ Structure Type แล้วนะครับ ในส่วนของ Building นะครับ ก็จะมีในส่วนของ menu bar นะครับ File Edit View Geometry Load Analysis Result Design Tool นะครับ Add in Windows Help แล้วก็ Community นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ menu bar นะครับ แล้วก็ส่วนที่เราเห็นเป็นรูปร่างหน้าตาต่างๆ พวกนี้นะครับ ที่เราเห็นด้านบนด้วยแล้วก็ด้านข้างด้วย ตรงนี้ก็เรียกว่า icon bar นะครับ ก็คือเป็นการนำเอาคำสั่งในส่วนของ menu bar นะครับ ออกมาวางไว้เป็นลักษณะของไอคอนนะครับ เพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น ในส่วนของ icon bar เนี่ยเราสามารถที่จะ โยกย้ายได้นะครับเห็นว่าเป็นจุดไข่ปลาตรงนี้ก็ มีความลักษณะคล้ายเคียงใกล้เคียงกันกับ ในส่วนของ AutoCAD นะครับ ก็เขาอยู่ในตระกูลเดียวกันนะครับ ก็คือ Autodesk เนี่ยครับ สามารถโยกย้ายได้นะครับ ก็เอามาวางตรงนี้ได้ หรือจะเอามาไว้ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ได้นะครับตอนนี้ผมก็ให้เป็นค่า default ของโปรแกรมไปก่อน นะครับ ในส่วนต่อมาก็คือจะเป็นส่วนของ พื้นที่ที่เราเรียกกันว่า layout นะครับ ตรง layout เนี่ย มีเอาไว้ทำอะไรก็คือลำดับขั้นตอนในการ วิเคราะห์ นะครับออกแบบนะครับ ก็คือในส่วนของโปรแกรมการออกแบบทุกๆ โปรแกรมนะครับ ก็จะมีขั้นตอนในการออกแบบเหมือนกัน ก็คือการโมเดลนะครับ ในการใส่โหลดนะครับ ในการ วิเคราะห์แล้วก็ออกแบบ ซึ่ง เราก็จะมาใช้ตรงส่วนของ Layout นะครับ พื้นที่บริเวณนี้ในการควบคุมการทำงานของแต่ละขั้นตอน นะครับ ส่วนต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนของ Object Inspector ในส่วนของ Object Inspector เนี่ยจะเป็นการ แสดงพารามิเตอร์นะครับต่างๆของ ชิ้นส่วนโครงสร้างของโมเดลเรานะครับ ก็จะมีในเรื่องของความยาว ค่าพิกัด x y z นะครับ material property นะครับ ก็จะอยู่ในบริเวณส่วนของแสดงอยู่ใน Object Inspector เราก็สามารถที่จะ แก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับพารามิเตอร์ต่างๆได้ นะครับ ก็ใช้ตรงบริเวณของ Object Inspector ในการควบคุมหรือ Control นะครับ ส่วนต่อมาที่เราเห็นเป็นสีฟ้าๆนะครับ ในส่วนของ Building Design นะครับ ก็จะมีมาให้ 2 แท็บด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็นแท็บ View แท็บ View เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการสร้างโมเดลในลักษณะของ 3D ถ้าเป็นในส่วนของ Plan นะครับ ก็จะเป็นการสร้างโมเดลในลักษณะของ 2D นะครับ ก็คือทำงานในระนาบของ x กับ y แต่ถ้าเป็น View ก็ x y z เลยนะครับ สร้างลักษณะของ 3D ขึ้นมานะครับ ในส่วนต่อมาก็คือจะเป็นส่วนของ เขาเรียกว่า Project View นะครับ ก็คือ เราก็จะสามารถที่จะควบคุมการทำงานนะครับ การสร้างโมเดล จาก ตรงส่วนนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ใน หน้าต่างที่เป็น View นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกระนาบที่เราจะใช้ในการทำงานได้ เลือกชั้นความสูงที่เราจะใช้ในการทำงานได้นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของแปลนนะครับ เราจะทำงานอยู่ในระนาบ XY อย่างเดียว นะครับ ไม่สามารถ คลิกเข้าไปนี่ก็จะไม่มีอย่างอื่นให้นะครับ แต่ก็จะเลือกชั้นความสูงในการทำได้ทำอยู่ที่ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 นะครับ ก็จะสามารถทำให้เราโมเดลได้ง่ายขึ้น ง่ายกว่าการไปทำใน 3D ครับ เพราะว่าพอเวลาเราขึ้นชิ้นส่วนเยอะๆแล้วเนี่ยโหนดมันจะเกิดการซ้อนทับกัน บางทีก็ คลิกถูกคลิกผิดนะครับ ก็ทำให้โครงสร้างที่สร้างขึ้นมานั้น ไม่ได้ตามที่เราต้องการ นะครับ อันต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของการ เปิดปิดนะครับ ค่าต่างๆในโมเดลนะครับ อย่างเช่น ให้โชว์ number ของ node โชว์ number ของ member นะครับ number ของพื้นนะครับ โชว์ฐานรากนะครับ โชว์เป็นรูป 3D โชว์แกนอะไรต่างๆ แล้วก็จะเปิดปิดกันจากตรงส่วนนี้ นะครับ อันต่อมาก็คือ ในส่วนของ unit นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้สำคัญนะครับ ในการที่เราทำงานเนี่ย เราควรจะตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับว่า ค่าต่างๆเนี่ยมันถูกต้องตามที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้ใน job preference ไหมนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องเราก็ต้องไปแก้ไขให้มันถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวการวิเคราะห์หรือการอ่านผลจะทำให้ผิดพลาดได้นะครับ อันต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของระบบแกน นะครับ ระบบแกนใน Robot นะครับ ก็คงจะเป็นเหมือนกับโปรแกรมทั่วๆไปก็คือจะมีอยู่ 2 ระบบก็คือ ระบบแกนที่เป็น global นะครับ กับระบบแกนที่เป็น local นะครับ ระบบแกนที่เป็น global เนี่ยเราจะไว้ใช้ควบคุม นะครับ การสร้างโมเดล แล้วก็การใส่โหลดนะครับ หลักๆ เราก็จะใช้กันอยู่ 2 ตัว ส่วนที่เป็น local นะครับ ก็คือจะเป็น แกนที่อยู่ในชิ้นส่วนต่างๆของโมเดลนะครับ ของเราซึ่งก็จะมีทิศทางแตกต่างกันกับแกนที่เป็น global ซึ่งแกนที่เป็น local เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เอาไว้ดูผลนะครับว่าแรงในชิ้นส่วนนะครับที่ เป็น x เป็น y เป็น z นะครับหรือค่าโมเมนต์ต่างๆนะครับ mx my นะครับไว้ใช้การวิเคราะห์ผลอ่านผล ต่างๆนะครับ คราวนี้เมื่อกี้ผมติดอยู่ ตรงที่ Structure Type นะครับ ความแตกต่างของ Structure Type ในส่วนของ User Interface นะครับ มันจะแตกต่างกันอยู่เพียงแค่ในส่วนของ พื้นที่ในการสร้างโมเดลนะครับ คือถ้าเป็นในส่วนของ Building เขาก็จะให้มา 2 แท็บนะครับ ก็คือเป็นแท็บ View กับแท็บ Plan แต่ถ้าเป็นในส่วนของ Frame 3D Shell นะครับ เขาจะมีแค่ View เพียงอย่างเดียวนะครับอันนี้เราลองดูกันนะครับ ลองไปที่ New Project ดูนะครับ เมื่อกี้ในส่วนที่เราทำงานตอนแรกนะครับ ที่เราดูอยู่กันเมื่อกี้นี้ก็คือเป็นส่วนของ Building นะครับ ก็จะมีด้วยกัน 2 แท็บ ถ้าเราลองเข้าไปในส่วนของ Frame 3D นะครับ นี่ครับ ก็จะสังเกตได้นะครับ ก็คือส่วนที่จะเปลี่ยนแปลงไปก็คือในส่วนของ เห็นชัดๆเลยก็คือพื้นที่ในการทำงานนะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่วิวก็คือในส่วนของ 3D นะครับ แต่ก็ ไม่ได้ เป็นที่ยุ่งยากครับ เพราะเราสามารถที่จะใช้ View Control ตัวนี้ได้ จะทำงานอยู่ในระดับ x y แล้วก็กำหนดชั้นความสูง ก็สามารถที่จะทดแทนในการ ใช้ในแท็บที่เป็นแปลนได้นะครับ แต่ว่าในส่วนตัวผมเนี่ย ผมถนัดที่จะใช้เป็น Structure นะครับมากกว่า เดี๋ยวเราลองมาดูอีกสักตัว ก็คือ Shell ที่ ใช้กันอยู่บ่อยๆนะครับ นี่ครับ Shell ก็เหมือนกันครับ ก็จะทำการสร้างโมเดลอยู่ใน ส่วนของ View อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะใช้เป็นแปลนก็มาใช้วิธีการ View Control ตรงบริเวณนี้ได้นะครับ ก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็สามารถที่จะใช้งานได้ คราวนี้มาทำความรู้จักกันกับ ส่วนของ Structure Type นะครับที่ผมติดเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ เนี่ยถ้าเรากด New Project ขึ้นมานะครับ เราจะพบว่ามี Structure Type ต่างๆเนี่ยมากมาย นะครับ ให้เราเลือกนะครับ ก็สำหรับผู้ที่ใช้โปรแกรมก็ เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมกับ งานที่เราจะใช้นะครับ คราวนี้แล้วคำถามคือแล้ว มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ มันแตกต่างกันก็คือเราพูดในเชิงของวิศวกรรมก็คือจะแตกต่างกันในเรื่องของ coordinate แล้วก็ node degree of freedom นะครับ node degree of freedom เนี่ยถ้าเรา ใช้ กลับไป เบื้องต้นพื้นฐานเลยก็คือ แรงที่ทำให้ โครงสร้างเกิดการ เปลี่ยนรูป ใช่ไหมครับ เกิดการเปลี่ยนรูปก็มีอะไรบ้างก็มีการ เคลื่อนที่การหมุนอะไรพวกนี้นะครับ คราวนี้ ถ้าเรามาดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในส่วนของเฟรม 3D นะครับ เฟรม 3D เนี่ยถ้าเราไปดูสมมติฐานของเขาก็คือ แรงที่จะทำให้เขาเสียรูปเนี่ยก็คือจะเกิดจาก แรงที่เกิดในแนวแกน กับโมเมนต์นะครับ คราวนี้พอเป็นลักษณะของ 3D ปุ๊บเนี่ย แกนที่เราใช้ก็คือจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 แกนนะครับ เพราะนั้นแรงก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 แกนก็คือแกน x แกน y แกน z เมื่อมีแกน x แกน y แกน z นะครับ ก็จะมีโมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะโมเมนต์ก็ทำให้เขาเสียรูปเหมือนกัน ก็จะมีโมเมนต์อีก 3 ตัวก็คือโมเมนต์รอบแกน x รอบแกน y รอบแกน z ดังนั้น degree of freedom ของเฟรม 3D นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ตัวด้วยกัน นะครับ ในส่วนของ shell degree of freedom ก็มี 6 ตัวเท่ากันกับเฟรมเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ truss ที่เป็น 3D truss นี่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่รับโมเมนต์นะครับ เพราะฉะนั้น degree of freedom เขาก็จะมีแค่แรงในแนวแกนที่ทำให้เขาเสียรูปนะครับ ก็จะมีแค่ 3 ตัวเท่านั้นนะครับ ก็คือแรงในแนวแกน z แกน x และแกน y นะครับ ในส่วนของที่เป็น slab เนี่ย node degree of freedom เขาเนี่ยจะมีอยู่แค่ 3 ตัว นะครับ 3 ตัวที่ทำให้เขาเสียรูปก็คือแรงในแนวดิ่ง ในแนวแกน z ซึ่งก็สามารถทำให้เขา เสียรูปร่างได้ นะครับ คราวนี้ มีโมเมนต์ นะครับ เมื่อมีแรงกระทำลงมาแล้วเนี่ย มันก็จะย่อมเกิดโมเมนต์ใน ตรงกลางแล้วก็ด้านริมนะครับ ขอบนอกขอบในของตัวพื้นได้ นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะทำให้เกิดโมเมนต์ขึ้นอีก 2 แกนก็คือในแนวแกน x นะครับ กับในแนวแกน y ใช่ไหมครับ ก็จะมีหน่วย degree of freedom เท่ากับ 3 ตัวนะครับ ในส่วนของเฟรม 2D นะครับ เฟรม 2D ก็คือระนาบ x กับ y เพราะนั้นแรงในแนวแกนเขาก็จะมีอยู่แค่ 2 ตัวก็คือ x กับ y นะครับ ส่วนโมเมนต์ก็จะเป็น ตอนนี้ถ้าเป็นระนาบ x กับ y นะครับ z ก็จะ พุ่งออกมานะครับจากหน้าจอ เพราะนั้นโมเมนต์ก็จะเป็นโมเมนต์ ในแนวแกน z นะครับ เพราะนั้น แรงที่ทำให้เขาเสียรูปก็จะมี 3 ตัวก็คือแรงในแนวแกน x แรงในแนวแกน y แล้วก็โมเมนต์รอบแกน z นะครับ ตัวนี้ถ้า ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะ ไป ดูเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดู ได้นะครับ จาก ตัว คำสั่ง help นะครับ ที่ นี่จริงๆมันกด F1 ได้นะครับ แต่ว่า ตอนนี้ผมกำลังอัพวิดีโอหน้าจออยู่ ถ้าเกิด กด เป็น F1 เข้าไป ก็ ทำให้ ตัววิดีโอ ตัดไปนะครับ อ๋อ เข้าไม่ได้ ไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตครับ ก็เดี๋ยวยกยอดไว้เป็น ครั้งหน้าแล้วกันนะครับ ก็ หวังว่า เพื่อนๆคงจะได้รู้จักกับ User Interface นะครับ กันพอสมควรแล้ว ก็เดี๋ยวในคลิปวิดีโอต่อไปผมก็จะมาแนะนำในส่วนของ คำสั่งต่างๆนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ แต่ละตัวเนี่ยใช้งานกันยังไง โดยเฉพาะในส่วนของ Project Type นะครับ ซึ่งจะต้องมีข้อมูลในการทำงานต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้ไปโชว์อยู่ใน report ของเรานะครับ และส่วนที่สำคัญนะครับ ก่อนที่จะทำการ สร้างโมเดลหรือออกแบบต่างๆ ก็คือในส่วนของ Preference แล้วก็ Job Preference นะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็ มาคุยกันถึง คำสั่งต่างๆ ที่จะใช้ในการออกแบบ ก็ติดตามคลิปวิดีโอ หน้าได้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปนะครับ ก็ ไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับผม